สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันที่ ยี่สิบหก นะครับ วันพฤหัสที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก คริสตศักราช สองพันยี่สิบสาม ครับ เช้านี้ครับ อากาศดีๆ อากาศเย็นๆ มื้อเช้านี้ อ่า มาเล่ากันต่อในวันนี้ครับ น้ำหนักผมหลังจากที่เพิ่มขึ้นไปเป็น หกสิบหก จากที่ผมลงคลิปนะครับ เพิ่มขึ้นไป หกสิบหก ช่วงปีใหม่คือ ไม่ค่อยได้พักผ่อนเต็มที่เท่าไหร่ วิ่งรถไม่เป็นเวลาเวลาพักผ่อนไม่เป็นเวลา ทานอาหารไม่เป็นเวลา ตอนนี้ผมทานอยู่มื้อเดียว นะครับ มื้อเช้า ส่วนมื้อเที่ยงก็ อาจจะทานเป็นไข่ต้ม หรือเป็นผลไม้ ประมาณนั้นแต่มื้อเย็นไม่ทานเลย น้ำหนักลดได้เร็วมากครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคำว่าน้ำหนักลดได้เร็ว กับการอดอาหารทานมื้อเดียว อย่างนี้ก็ไม่เป็นการดี น้องๆที่กำลังอยู่ในวัยเจริญเติบโต ขอแนะนำว่าการทานอาหารมื้อเดียวไม่ดีครับ ทานอาหารต้องครบสามมื้อวัยที่กำลังเจริญเติบโตนะครับ มื้อเช้ามื้อเที่ยง มื้อเย็น เพียงแต่ทานให้เป็นเวลาจัดระเบียบการกินการทานของเราให้เป็นระเบียบการพักผ่อนให้เป็นเวลานะครับผม สุขภาพของเราก็ดีที่สุดแล้วครับ วัยที่กำลังเจริญเติบโตนะครับ ส่วนวัยทองอย่างเราๆอย่างผมนี่แหละครับผมอย่างเราๆเนี่ย ทานมื้อเดียวเพื่อขจัดโรคภัยออกจากร่างกายโรคอะไรบ้าง เบาหวาน ความดัน ทุกโรคสารพัดโรคที่มีในตัวเราเนี่ยครับผม โรค เอ็น ดี ซี โรคอ้วน โรคลงพุงอะไรก็แล้วแต่ช่วยได้ครับ แล้วก็ออกกำลังกายร่วมด้วยเบาๆครับ ส่วนน้องๆที่อยากจะมีซิกแพคครับ มีซิกแพคแน่นอนคือเล่นวงเล่นเวท ในส่วนตัวผมแล้วครับ ส่วนตัวผมเองที่เห็นนะครับ ขยับเข้ามาใกล้ๆสักที่เห็นแค่นี้นะครับ ประมาณนี้ผมเล่นลูกกิ้ง เล่นง่ายๆ ท่า basic เล่นท่ายืนไม่ได้ไม่เป็นไร เล่นท่า basic คุกเข่านี่แหละครับ เล่นทุกวัน ผมเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่า ท่านต้องเห็นความแตกต่างของสรีระร่างกายของท่านแน่นอน ขอให้เล่นเป็นประจำนะครับ ไม่ต้องทำเยอะ ทำวันละสิบครั้ง ยี่สิบครั้ง ต่อยก ยกหนึ่งสิบครั้ง เหนื่อยก็พักแล้วก็ต่ออีกยกหนึ่งนะครับผม อ่ะ เราก็มาเริ่มกันเลยครับ เล่นด้วยคุยไปด้วยวันนี้ปูผ้าสักหลาด อย่างดูดีและก็สวยงามครับ อ่ะ เนี่ยประมาณนี้ครับ ทำง่ายๆ แต่ส่วนตัวผมนะครับ บางคนบางท่านทำเนี่ย จะปวดเอวนะครับ เพราะว่าผมเหยียดตึงจนสุดนะครับ โดยจริงๆเขาให้ โค้งโค้งแขนอย่างนี้ห่อหลังสักนิดนึงแล้วดันออกไปประมาณนี้ครับ นี่ครับโก่งๆนะครับ ประมาณนี้มันจะไม่ทำให้ปวดหลังเขาว่าอย่างนั้นครับแต่ส่วนตัวผมนี่เหยียดตึง ต้องเหยียดตึง มันจะไม่ปวดหลัง เพราะในมุมกลับกัน งานที่ผมทำก็คืองานขับรถเป็น driver ขับรถสาธารณะ ก็คือรถแท็กซี่นั่นแหละครับผม มันนั่งทั้งวันปวดทั้งวันอยู่แล้ว เราก็เลย ได้ลูกกลิ้งเป็นที่ตอบโจทย์ได้ดีเป็นอย่างยิ่งเหยียดตึงๆ คลายเส้นได้ดีครับ นี่ครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆท่านใดพี่ๆท่านใดขี้เกียจก็ เป็นธรรมดาครับก็ต้อง ยอมรับสรีระร่างกายของเราก็เป็นอย่างนั้นแหละครับ อ่าประมาณนี้ครับเราเหนื่อยเราพักพักเลยแล้วเราค่อยต่ออีกยกหนึ่งอ่ะในคลิปนี้เนี่ยมันจะยาวไปขอบคุณที่รับชมรับฟังครับสวัสดีครับ